สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมกับ LC Media News ทาง แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ ประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้มีประเด็นข่าวน่าสนใจนะคะ ข่าวแรกเริ่มต้นที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานลำปาง เดินหน้ากระตุ้นการท่องเที่ยว คิดถึงก๊วนชวนตีกอล์ฟ ชวนนักกอล์ฟมาออกรอบ ห้า สนาม ณ จังหวัดลำพูนค่ะ นายวิสุทธิ์บัวชุม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลำปาง กล่าวถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวในปัจจุบัน ภายหลังมาตรการผ่อนคลายระยะที่สี่ ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีนักท่องเที่ยวจากต่างพื้นที่เริ่มทยอยเดินทางมาท่องเที่ยวยังจังหวัดลำปาง และจังหวัดลำพูนเพิ่มขึ้น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลำปาง ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดลำปางและลำพูน ได้เตรียมการสำหรับการประชาสัมพันธ์ และทำการตลาดเพื่อขานรับกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่เปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบใหม่และใส่ใจสุขภาพมากขึ้น เปิดปฐมฤกษ์ด้วยการชวนนักกอล์ฟมาออกรอบในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ภายใต้ Golf in June สองพันยี่สิบ ณ สนามกัสซันเลกาซี่กอล์ฟคลับ กัสซันพาโนรามา กอล์ฟคลับ และกัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท เพื่อตอกย้ำและกระตุ้นความพร้อมของสนามกอล์ฟในจังหวัดลำพูน ที่มีความหลากหลาย และสามารถสร้างทางเลือกให้กับกลุ่มนักกอล์ฟได้มาทดสอบและออกรอบ กอบกับสนามกอล์ฟได้รับตรามาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย Amazing Thailand Safety and Health Administration หรือ เอส เอช เอ ซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและกระทรวงสาธารณสุข กรมควบคุมโรค กรมอนามัย กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการควบคุมโรค ทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้รับประสบการณ์ที่ดี มีความสุข และมั่นใจในความปลอดภัยด้านสุขอนามัย จากสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวของประเทศไทย โดยนำมาตรการความปลอดภัยทางด้านสาธารณสุข ผนวกกับมาตรฐานการให้บริการที่มีคุณภาพของสถานประกอบการ เพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า และยกระดับมาตรฐานสินค้าและบริการการท่องเที่ยวของไทยในเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลำปาง จึงจับมือกับชมรมสนามกอล์ฟจังหวัดลำพูน ภายใต้สมาชิก ห้า สนาม ประกอบด้วย อันพายกอล์ฟรีสอร์ทเชียงใหม่ กัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท กัสซันเลกาซี่กอล์ฟคลับ กัสซันพาโนรามากอล์ฟคลับ และหริภุญชัยกอล์ฟคลับ จังหวัดลำพูน จัดแคมเปญคิดถึงก๊วนชวนตีกอล์ฟ หรือ New Normal Golf at ลำพูน ด้วยการมอบคูปองสุดพิเศษแก่นักกอล์ฟจำนวนไม่น้อยกว่า หกพัน คน โดยผู้เล่นสามารถใช้สิทธิ์คูปองตามจำนวนที่กำหนดในแต่ละวัน สอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวจังหวัดลำปางและลำพูนได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลำปาง โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง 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 หนึ่ง สี่ งานนี้นักกอล์ฟท่านใดที่สนใจนะคะ ก็เชิญไปร่วมก๊วนกันได้ค่ะ ตามวันเวลาและก็สถานที่ดังกล่าวนะคะ มาอีกข่าวหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะ ข่าวนี้เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะ เตรียมความพร้อมเปิดให้บริการสไตล์ New Normal ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา สำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ได้รับเกียรติจากนายเทวัญ ลิปตพัลลภ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ตรวจเช็คความพร้อมก่อนการเปิดให้บริการ โดยมีนายเบญจพลนาคประเสริฐ กรรมการบริหารการพัฒนาพิงคนคร ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร พร้อมคณะผู้บริหารให้การต้อนรับซึ่งการเปิดให้บริการในครั้งนี้ จะเป็นการเปิดให้บริการในรูปแบบการท่องเที่ยววิถีใหม่ ท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย เที่ยวสไตล์ New Normal ตามโครงการการยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย หรือ Amazing Thailand Safety and Health Administration หรือ เอส เอช เอ และเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว หรือผู้มาใช้บริการ หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่ในระดับที่ปลอดภัย เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจึงได้กำหนดแนวทางการรับมือป้องกันโรค ทั้งทางด้านสุขลักษณะของอาคาร อุปกรณ์เครื่องใช้ที่มีอยู่ในอาคาร การจัดอุปกรณ์ทำความสะอาดเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรค รวมถึงการป้องกันและคัดกรองสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและนักท่องเที่ยว ซึ่งจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้มาใช้บริการได้เป็นอย่างดี โดยการเปิดให้บริการของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีในครั้งนี้ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ มอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยว ได้เที่ยวชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กรกฎาคม และโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งนักท่องเที่ยวต้องลงทะเบียนจองการเข้าชมล่วงหน้าผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป โดยแบ่งรอบเวลาการเข้าชมเป็น สาม รอบ คือเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา และเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา จำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวในแต่ละรอบ รอบละ สามร้อย คนเท่านั้นโดยกิจกรรมที่จะเปิดให้บริการในเดือนกรกฎาคมนี้ได้แก่ กิจกรรมการนั่งรถชมสัตว์ การเดินชมสวนแสดงจากัวเทล และการแสดง Safari Dancing Show และในเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปจะได้เพิ่มกิจกรรม Tiger Show และกิจกรรม Night Predator เพื่อให้เที่ยวชมได้เต็มรูปแบบ แต่ยังคงงดการป้อนอาหารสัตว์อย่างต่อเนื่อง สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวในช่วงเวลานี้โปรดเตรียมตัวมาให้พร้อมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อยหนึ่งเมตรและพูดคุยกับสมาชิกในครอบครัวเพื่อเตรียมพร้อมท่องเที่ยววิถีใหม่สนุกและปลอดภัยกันทั้งครอบครัวสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ แอท ไนท์ซาฟารี และ Facebook เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะ ได้เวลาสนุกทั้งครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะจะเที่ยวให้สนุกก็ต้องเที่ยวให้ปลอดภัยด้วยค่ะ หมดเวลาข่าวจาก LC Media News กันแล้วนะคะในวันนี้ท่านสามารถติดตามชมข่าวจาก แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่กันได้นะคะในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้ดิฉันพิมพินันท์ภูมิพัฒน์รายงานข่าวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันต่อไปสวัสดีค่ะ
โฮมโปรแฟร์เจียงใหม่ สามถึงสิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอบโจทย์วิถีใหม่ New Normal Life ช็อปคุ้มสินค้าครบเอาใจคนฮักบ้าน ลดสูงสุดกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ช็อปผ่านบัตรเครดิตโฮมโปรวีซ่าแพลทินัมลดเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ พิเศษเฉพาะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ลดเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสาวเดือนกับสถาบันการเงินชั้นนำ เพิ่มความมั่นใจด้วยมาตรการการดูแลความปลอดภัยทุกขั้นตอน ห้ามพลาด สามถึงสิบสอง กรกฎาคมนี้ สิบวันตะอาน ณ ศูนย์แสดงสินค้านานาชาติเจียงใหม่
ทุกๆวันคือวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ทั้งสำหรับคุณและเสื้อผ้าของคุณต้องต่อสู้กับกลิ่นควัน กลิ่นอาหารข้างทาง และกลิ่นเหงื่อ ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรมาตรฐาน หรือดาวนี่สูตรเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะใช้ดาวนี่บ้าง เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่น ตลอดวันอันแสนยุ่งเหยิง